อะไรก็ขอโทษด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับอยู่กับผม Carter อีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันที่ทุกคนจะได้ดูคลิปนี้ จะเป็นวันเกิดของผมครบรอบ 22 ปี ปีนี้ 22 แล้วนะครับ ก็จริงๆมันไม่ใช่วันพิเศษอะไรหรอก แต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ตัวผมเนี่ยได้ เคยพูดไว้ในคลิปว่า มันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของผมเนาะเมื่อปีก่อนๆก็ได้พูดเอาไว้ หลังจากนั้นผมก็เลยได้อัดคลิปคลิปหนึ่งเก็บเอาไว้ให้ตัวเองได้ดูในวันเกิดครบรอบ 22 ปี ซึ่งก็คือวันนี้นะครับ ก็ดูก่อนวันเกิดมันจำเป็นที่ต้องดูก่อนวันเกิดเนาะเพราะจะได้ลงทันในวันเกิดตัวเอง นั่นแหละจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแค่ เราอัดคลิปไว้ เราก็เลยจะมาเปิดพร้อมกับทุกคน ซึ่งแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ คือถึงจะบอกว่า2ปีอ่ะ2ปีมันเป็นระยะเวลาที่มันก็ไม่ได้นาน แต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แป๊บๆเหมือนกันนะ คือก็ไม่ได้นานขนาดนั้นน่ะ คือบางอย่างเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังจำได้อยู่นะว่าเราพูดอะไรไปบ้าง แต่หลายๆอย่างเราก็ลืมแล้วว่าในคลิปเราพูดอะไรไปบ้าง งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะไปดูคลิปกันเลย ซึ่งผมก็ได้ลงไว้ในช่องโดยที่ปิดเป็นส่วนตัวไว้ นี่ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดดูกัน
ขอโทษ
เฮ้ย ขอไป อ่ะ โอเค <coughs> มาเริ่ม
แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่สิ ต้องเป็นสวัสดีตัวเองในอีก2 ปีข้างหน้า
เอ้ย
สวัสดีตัวเองในตอนอายุ 22 ในตอนที่อัดคลิปนี้อยู่เป็นวันที่ 14 กันยา 2022 ปีนี้ก็จะเป็นวันเกิดครบ 20 ปี ก็เดาไม่ออกเหมือนกันนะว่า ตัวเองในอีก 2 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง มันก็ไม่ใช่ระยะเวลาที่นานพอจะให้เราเปลี่ยนอะไรได้หรอก แต่เราก็คิดว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ไม่มากก็น้อย แล้วตอนนี้ทำอะไรสำเร็จไปบ้างแล้ว ยังทำ YouTube อยู่ไหม ตอนนี้ที่อัดอยู่ก็ยังตัดคลิปไม่เสร็จเลย ก็
ตอนนี้ก็เหมือนกัน
ไม่
ตอนนี้ก็ยังตัดไม่เสร็จ ที่ไม่ได้ลงคลิปมาเนี่ยก็คือยังตัดไม่เสร็จ เพราะว่าไม่มีเวลา พอมีเวลาก็ไม่มีอารมณ์จะตัด ต่อ
รู้เหมือนกันนะว่าเลิกไปหรือยังหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง ทางที่ดีขึ้นหรือทางที่แย่ลง แต่ตอนนี้ก็ยังหวังกับมันอยู่นะ ไม่แน่ในปีหน้าหรือปีนี้อาจจะดีขึ้นบ้างก็ได้ อาจจะนะ แต่ถ้าเลิกทำไปแล้วก็ พูดยากนะ
อืม
แต่ถ้าเลิกทำก็คงยังไม่แปลกหรอก เพราะว่า ถ้านับเอาจริงๆเนี่ย เราก็ทำมา 10 ปีแล้วเนาะ เราก็ทำมา 10 ปีแล้วมันได้แค่นี้แล้วก็ควรจะพอได้แล้วล่ะ มันก็ไม่ใช่ระยะเวลาที่สั้นเลย
อืม
ในช่วง 4 ปีแรกมันก็มีความสุขดีหรอกนะ แต่ว่า ช่วงหลายปีมานี้มัน ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังสักเท่าไหร่เลย แล้วงานด้านอื่นเป็นไงบ้างอะ ยังแต่งเพลง ยัง
เอ้ย
แต่งการ์ตูนหรือ
เอ้ย อันนี้เป็นที่ หลายๆคนอ่ะอาจจะไม่รู้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้พูดไปในคลิปในช่องอะไรเท่าไหร่ไม่ว่าจะในช่องไหนๆอ่ะจะ TikTok YouTube หรือว่าอะไรก็ตามในเพจอะไรก็ตามผม ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่แต่ว่าผมเนี่ยแต่งเพลงมานานมากแล้ว <laughs> คือ แบบ แต่เพราะว่าแต่ทำเพลงมาได้แบบ 4-5 ปีได้ละเนาะแบบ ค่อยๆเขียนค่อยๆแต่ง นั่นแหละ ซึ่งมันก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราก็เคยหวังที่ว่าจะไปอยู่ในด้านนี้อะเนาะซึ่งถามว่ามันเป็นไปได้ไหม อนาคตอาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้ ก็อาจจะมีสิทธิ์เหมือนกันแต่ว่าเราอยากจะฝึกปรือตัวเองไปมากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาพูดอีกทีแล้วกัน
หรือทำอะไรอยู่ แล้วเรื่องเรียนสรุปว่า ได้เรียนสิ่งที่อยากเรียนหรือยัง
ได้เรียนแล้ว
วิศวะหรือนิเทศหรือว่าอะไร
อืม
แล้วก็ ที่ไหน ตอนนี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จะต้องเตรียมสอบขอทุน ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าได้ ตอนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คงจะเห็นผลแล้วสินะ แต่ก็
รู้สึกแปลกว่ะ
อย่างว่าล่ะ อนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะ
เย็ด
เราก็ทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ก็หวังว่ามันอาจจะดีขึ้นในแนวทางอื่น แล้วตอนนี้เริ่มมีอะไรเป็นของตัวเองหรือยัง มีรถยนต์ มีมอไซค์ มีบ้าน หรือว่า เก็บเงินอยู่ หรือว่า
อืม
ทำอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ยังไง
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
ตอนเนี้ย คิดไม่ออกเลยว่าต้องการอะไรก่อน
อืม
ณ เวลาที่อัด
ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คลิปนี้อยู่ตอนเนี้ย ชีวิตมันไม่เหลืออะไรเลย เป็นศูนย์ทุกอย่างเลย รถก็ไม่มี เงินก็ไม่มี ไม่ได้เรียน ไม่มีความรัก ไม่มีอะไรเลย สิ่งเดียวที่ทำอยู่ตอนนี้ก็มีแค่ YouTube อย่างเดียว ซึ่งก็ยังหวังอะไรกับมันไม่ได้มาก แต่ก็เราคิดว่ามันคงจะดีขึ้นแหละนะ ในอีก2 ปีถ้ายังทำอยู่ เพื่อนๆตอนนั้นเป็นไงบ้างล่ะ ตอนนี้เหลือใครอยู่บ้าง แล้วก็มีใครที่วนเวียนออกไปหรือเข้ามาใหม่บ้าง เรื่องสุดท้าย
เอ้ย ตัดไม่แบบ
เรื่องความ
ทำไมมันมีหลายอันมันมีหลายช่วงอยู่นะที่แบบตัดแบบ คือแบบ dead air แล้วไม่ตัดออกอ่ะ
สัมพันธ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้เริ่มได้คุยได้คบหรือว่ามีความสัมพันธ์กับใครบ้างหรือยัง
อืม
โดยเฉพาะกับคนที่เราแอบมีความหวังกับเขาอยู่
ไม่ได้เริ่ม คนที่พูดถึงอะไม่ได้เริ่ม แต่ถ้าคนอื่นที่นอกเหนือจากที่พูดอะ มันก็มีอยู่แหละ มันก็มีอยู่บ้างแหละประปราย แต่คนที่เราหมายถึงนะตอนนั้นอะไม่ใช่ <laughs> ไม่เคยไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราจะเข้าหานีเร็วๆนี้หรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ถ้ามันไปได้ดีก็ดีใจด้วย แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างหวังก็พยายามต่อไป
<laughs> เอาเอา
ยังไงเราก็ต้องอยู่ต่อ แต่ก็
เออก็ถูกแหละ
หวังให้มันเป็นไปได้ด้วยดีในทุกเรื่องและทุกทาง ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับตอนนี้ก็ไว้เจอกันตอนอายุ 22 นะ
ที่มันก็มีเท่านี้ จริงๆอ่ะ รู้สึกว่ามันยาวกว่านี้นะ รู้สึกว่าเหมือนจำได้ว่าตอนแรกอ่ะมันมีบทพูดอะไรมากกว่านี้ ไม่แน่ใจว่าผมตัดออกตอนก่อนจะถ่าย คือแบบปรับบทอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าตอนก่อนจะถ่ายผมได้ปรับบทหรือว่าผมพูดไปแล้วตัดออกเองระหว่างที่ถ่ายก็ไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละ ตอนนี้สิ่งที่พัฒนาขึ้นก็มีแค่เรื่องการเรียนอย่างเดียว อย่างอื่นก็ทรงๆอยู่ ส่วนเรื่องช่องเหรอ เรื่องช่องเรารู้สึกว่าเราก็โตกว่าตอนนั้นมากแล้ว มากแบบมากจริงๆอ่ะ เพราะตอนนั้นมันแค่พันกว่าๆเองปะ มันแค่พันนิดๆเองนะ พันแบบ 1,000 น่ะ เผลอๆตอนนั้นไม่ถึงด้วยปะ เหมือนตอนนั้นจะยังไม่ถึงพันด้วย เพราะตอนนั้นเราเพิ่งแบบเริ่มฟูกลับมาแบบ เริ่มฮิวตัวเองกลับมา ให้แบบให้ทำแบบระยะยาวได้อะ ก็ด้วยความมันระยะเวลามันแค่นี้อะเนาะมันก็เลยแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ ถ้าถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจากตอนนั้นบ้างไหมก็ คงมีแค่2เรื่องนี้แหละหลักๆก็คือเรื่องช่องที่มันโตขึ้นรวมถึง ช่องทางอื่นที่เรารู้สึกว่าเราก็เติบโตใน ทางนั้นได้เหมือนกัน แล้วก็คือเราเจอช่องทางอื่นบ้าง นอกจาก YouTube อย่างเดียว แล้วก็เรื่องการเรียน ที่ ไม่ได้เรียกว่าดีอะแต่ก็คือเราก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> เราเป็นคนที่แบบพอใจกับการเรียนแบบนี้อยู่แล้วอะที่แบบไม่ได้ฟุ้งเฟ้อกับเกรดหรือคะแนนขนาดนั้นอะคือไม่รู้ว่า ใครจะว่ายังไงนะแต่เราอะตัวเราเองอะเรารู้สึกว่า เราไม่อยากเอาตัวเองไปยึดติดกับตัวเลขขนาดนั้นอะคือแค่ให้มันแบบ พอผ่านพอให้เลขมันสวยได้อะเราจบทุกอย่างละ ชีวิตที่ผ่านมาก็คือรันชีวิตอยู่ในเกรด 2-3 มาโดยตลอด 3.5 บ้างปลายๆเนาะ นานๆทีมี4มาอย่างเงี้ย แต่คือเราก็เรียนแบบไม่เคยสนใจตัวเลขไง สิ่งที่ได้มาก็คือเป็น จากตัวเราทั้งนั้น จากตัวเราที่หมายถึงว่าไม่ได้พยายาม เพื่อจะให้ได้มันมาขนาดนั้น เราทำในเต็มที่ในแบบของเราอะ ไม่ว่าจะทั้งเรื่องการเรียนเอยหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ทำเต็มที่ในแบบเรา ตอนนี้พยายามทำลาย work life balance ของตัวเองอยู่แต่ว่า มันยากอะพออายุเริ่มเยอะแล้ว <laughs> พออายุเยอะแล้ว balance มันเป็นสิ่งที่ break ออกไปยากมากอะ หรืออาจจะเพราะว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้เราแบบง่วงตอนไหนนอนตอนนั้น หรือเปล่าก็ไม่รู้แบบ เหนื่อยจนถึงขั้นต้องปล่อยตัว เหนื่อยจนถึงขั้นต้องทิ้งตัวจนมันเคยชินอะ พอมันไม่ได้เหนื่อยจริงๆมันเลยเบรกตัวเองขึ้นไปไม่ได้ มันเลย break limit ตัวเองขึ้นไปไม่ได้ ก็ไหนๆเราก็ถ่ายคลิปนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราจะถ่ายคลิปให้ตัวเองตอนอายุ 25 ด้วย โอเคครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้เราต้องจากลากันแล้วเพราะแบตกล้องจะหมด โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด like กด subscribe และกด share เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ และทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้โดยการกด Super Thanks ที่อยู่ข้างล่างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่เมื่อต้องการ See you.